การจัดฟันดีอย่างไร คุณหมอปวีณามีคำตอบครับ
วันนี้เราจะมาแนะนำเกี่ยวกับรากเทียมนะคะคำว่ารากเทียมคุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านคงจะเคยได้ยินมาก่อน แต่ว่าวันนี้หมอจะเอาตัวอย่างมาให้ดูนะคะ รากเทียมก็คือเป็นการจำลองรากฟันซี่ใหม่ขึ้นมาในขากรรไกรของเราที่มีการถอนฟันไปแล้วนะคะ โดยที่ตัวรากฟันจะเป็นวัสดุไทเทเนียม ที่ใส่ทดแทนรากฟันที่ถูกถอนไปแล้ว โดยที่ว่าจะมีการต่อตัวฟันขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะคะทำให้การใช้งานรากเทียมเนี่ยใช้งานได้เหมือนฟันจริงทุกอย่าง เพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยรากเทียมเป็นที่นิยมมาก เพราะคนที่เคยสูญเสียฟันแล้วกลับมาใส่รากเทียมจะรู้สึกว่าเหมือนตัวเองได้ฟันซี่ใหม่ทดแทนขึ้นมาเลยนะคะ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจจะขอคำปรึกษาเพิ่มเติมสามารถเข้ามาที่คลินิกได้เลยนะคะ
คลินิกหมอปวีณา ตั้งอยู่ที่สี่แยกไฟแดง สถานีรถไฟ ตรงข้ามตลาดปรีชา โทรศัพท์ 042 343 105 088 747 0369